ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวสำหรับท่านที่เออมองหาบ้านเอาไว้อยู่ในยามเกษียณหรือ เออ กลัวนะครับต้องการบ้านในแหล่งชุมชนเนี่ย ก็ถือว่าเหมาะนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ เงียบสงบส่วนตัวนะไม่วุ่นวายนะ มาทีนี้เรามาชมในส่วนของชั้นสองนะห้องนอนห้องที่หนึ่ง ประตูเป็นไม้สักนะครับประตูนี่ไม้สักนะครับแล้วสังเกตดูนะครับหน้าต่างเนี่ยติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่นะติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะ อ่าทีนี้ในส่วนของห้องนอน ห้องที่หนึ่งนะ ของชั้นสองนะครับ สองจุดสี่คูณสาม เมตรท่านผู้ชม เนี่ยไม้เป็นไม้สักนะครับนี่นะ แล้วก็หน้าต่างทั้งหมดห้าบานสามบานอันนี้สองบานตรงนี้จะเป็นบานเกล็ด ตรงนี้ติดตั้งมุ้งลวดแล้วสรุปแล้วติดตั้งมุ้งลวดเนี่ยทั้งหลังเลย ฝ้าจะเป็นฝ้าทีบาร์เป็นฝ้าแขวนท่านผู้ชม นี่นะ อันนี้ในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งของชั้นสองนะครับ นี่แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็เป็น ระเบียงด้านข้าง มา ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะอันนี้เป็นหลังบ้านนะ เนี่ยมีกำแพงรั้วรอบขอบชิดเห็นไหมครับ ตรงนู้นก็เพื่อนบ้านนะครับส่วนตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องครัวเนี่ยนะอันนี้ผมยังไม่ได้พาท่านผู้ชมเดินลงไปนะเดี๋ยวเสร็จจากชั้นสองนี่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปชมในส่วนของห้องครัวนะครับ มาทีนี้เรามาดูในส่วนของ ห้องนอนห้องที่สองของชั้นสองนะครับห้องนี้กว้างหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เออสามคูณสามจุดแปดเมตรนะครับ สามเมตรจากฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้นะ สามจุดแปด ฝั่งนี้นะครับ มาชมกำแพงนะครับ สามจุดแปด นี่นะพื้นเป็นพื้นไม้สักนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนี่นะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ดูดีดูดี เออในส่วนของภายในบ้านมีลำไยทั้งหมดสองต้นนะลำไย กำลังออกเลยท่านผู้ชม เนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดไหม ชิมจักหน่อย เนี่ยดู ลำไยสองต้นเมื่อกี้นี่เห็นเพื่อนบ้านเขาเขามานะ เห็นเขาจะมาเหมาลำไยนะไม่รู้ตกลงราคากันเท่าไหร่ผมไม่ได้ฟังนะ ลำไยกำลังออกเลยเนี่ย พันอีดอ เนี่ยนะเปลือกบาง เนื้อเยอะและกรอบและข้อสำคัญคือเม็ดเล็ก สุดยอด ให้ดู แต่ลำไยเนี่ยมันต้องเลาะกิ่งสักหน่อยนะเนี่ยนะ เลาะกิ่งสักหน่อยถือว่า มันก็จะดีมันก็จะโล่งเลย